สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาดูวิธี swap เหรียญกันนะฮะปกติเราก็อาจจะ swap นะฮะผ่าน Exchange Finance นะฮะแต่วันนี้นะฮะเราจะ swap ผ่านนะฮะ Uniswap กันนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เราทำธุรกรรมได้เร็วขึ้นนั่นเอง
นะครับเราก็เพียงแค่มีลิงก์นะครับหรือขอลิงก์จาก ผู้แนะนำนะครับหรือว่า upline ของท่านหรือว่ากลุ่มย่อยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมนะฮะจะเอาลิงก์วางไว้ใต้คลิปนี้นะฮะสามารถที่จะไปคัดลอกลิงก์นะครับมาใช้งานได้เลยนะฮะดูตามภาพนะครับวันนี้ MetaMask เนี่ยจะมีเมนูด้านล่างด้วยกัน ห้า อันนะฮะให้เรากดที่รูปเข็มทิศได้เลย นะครับ มันจะเจอหน้านี้นะฮะขึ้นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะเราก็เพียงไปแค่คำว่า Search or Type นะฮะแล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกนะครับมาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะฮะเขาจะเรียกว่าแอปนะฮะ Uni นะฮะ Swap นั่นเองนะครับ เราก็กดที่แป้นพิมพ์ต่อไปได้เลยนะครับ อ่านะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะหน้าตาเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ ทำยังไงนะฮะให้เราสามารถที่จะ swap เหรียญนะครับได้ให้เรากด connect ก่อนนะครับ และเลือก MetaMask นะครับ แล้วก็เราก็กด connect อย่างนี้เลยนะฮะเพื่อให้ระบบมัน connect กันนะฮะหรือว่าเชื่อมกระเป๋ากันนั่นเองนะฮะเห็นไหมฮะเหรียญ Matic ของเรานะครับจะมาแล้วนะครับเราอยู่ที่เราจะ swap เป็นอะไรนะฮะ swap เป็น โอ ซี นะครับหรือว่าจะ swap เป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยถือเหรียญอะไรไว้ และต้องการ swap เป็นเหรียญอะไรนะครับต้นทางของผมตอนนี้นะฮะผมเลือกเป็น Matic เลยนะฮะหรือสามารถที่จะเลือกเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะฮะผมจะเลือก Matic ให้ดูนะครับ ปึ๊บนะฮะ ตอนนี้ผมมี Matic อยู่ หกจุดสามหนึ่ง นะครับ ผมก็กดนะฮะหมด max เลยก็ได้นะครับแล้วก็เลือกโทเค็นนะครับที่เราต้องการนะฮะผมต้องการ swap เป็น โอ ซี นะฮะผมก็ใส่ โอ ซี นะครับ ระบบนะฮะมันก็จะหาให้นะครับอันนี้คือเหรียญ โอ ซี ของเรานะครับก็คือ Exchange นั่นเองนะครับ ระบบก็จะทำการ swap ให้เราทันทีเลยนะครับถ้าเราอยากจะ swap นะฮะเราก็เพียงแค่กดนะฮะคำว่า SWAP นะฮะสีชมพูได้เลยกดเข้าไปนะครับง่ายๆแค่นี้แล้วเราก็ confirm ได้เลยนะครับ confirm นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เร็วช้านะครับอยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเรา นะฮะระบบจะขึ้นคำว่า transaction นะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูที่หน้ากระเป๋านะครับตอนนี้นะฮะระบบได้แจ้งเตือนว่า หกจุดสาม Matic เนี่ยนะครับได้ เปลี่ยนนะครับ เป็น โอ ซี แปดจุดเก้าห้า นั่นเองนะครับเราก็มาดูที่หน้ากระเป๋าได้เลยนะครับโอเคนะฮะ เราก็รูดที่หน้าจอดูสักหน่อยนะครับว่าเหรียญนะครับได้ถูกเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ Matic นะครับ ถูกเปลี่ยนเป็น โอ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองฝึกใช้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเหรียญของตัวเองนะครับ เป็นเหรียญใดนะฮะ ก็สามารถที่จะทักทายนะฮะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองเปลี่ยน โอ ซี นะครับ เป็น Matic ดูบ้างนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ อ่า นะฮะ เราก็ไปนะครับ ตรงคำว่า Search All Type นะครับ แล้วก็วางลิงก์นะครับ อย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดไประบบก็จะพาไปยังแอป Uniswap นั่นเองนะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากด Connect นะครับ แล้วก็เลือก MetaMask นั่นเองนะครับ แล้วก็ Connect อีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับ เป็น โอ ซี บ้างนะฮะ ก็เพียงแค่กดปีกกานะฮะ ตรงคำว่า Matic นี่เอง เห็นไหมฮะ มันจะมีปีกกาเล็กๆนะครับ อยู่หลังสกุลเงินแตะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า โอ ซี นะฮะ ก็คือตอนนี้เราต้องการเปลี่ยน โอ ซี นะครับ เป็น Matic นั่นเองนะครับ ผมมี โอ ซี อยู่ แปดจุดเก้าห้า นะฮะ ก็กดคำว่าหมด Max นะฮะ หรือจะใช้คำหรือใช้วิธีพิมพ์นะฮะ ตรง sell ก็ได้เหมือนกัน หรือกดคำว่า Max เลยก็คือหมดเลยนะครับ เราก็เลือกสกุลเงินตรงนี้นะครับ เราต้องการเปลี่ยนเป็น Matic นะฮะ เราก็เลือกสกุลเงินปลายทางที่เราต้องการจะให้เป็นนะฮะ ผมก็เลือก Matic เลยนะฮะ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวระบบก็จะทำการ swap เหรียญให้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นนะฮะ โอ ซี แปดจุดเก้า นะครับ จะได้ Matic ทั้งหมดนะฮะ หก Matic ด้วยกันนะฮะ ก็กด swap เหรียญอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า approve and swap นะครับ อ่า นะฮะ ดูนะครับ ระบบก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้ให้เราก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็ approve นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เรา swap เหรียญ โอ ซี นะครับ เป็น Matic นั่นเองนะครับ อ่า ระบบก็จะ transaction ให้แบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ เราก็กด sign อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า มันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราใช้ระบบของเขานะครับ โอเค กด confirm ได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ง่ายๆนะฮะ transaction อีกแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ระบบก็แจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจาก แปดจุดเก้า โอ ซี นะฮะ เปลี่ยนเป็น Matic ได้ หกจุดศูนย์สาม
แปดแปดแปด นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็เพียงแค่ไปดูหน้ากระเป๋านะครับ ว่าตอนนี้ โอ ซี นะครับ ได้เปลี่ยนเป็น Matic หรือยังนะครับ เราก็แค่ back กลับไปที่หน้ากระเป๋าของเรานะครับ ก็กดที่เมนูอันแรกได้เลยนะฮะถ้าใครทำธุรกรรมผ่าน MetaMask นะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับจะมีนะฮะ โอ ซี อยู่ แปดจุดเก้า นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้นะฮะเปลี่ยนหน่วยเป็น Matic เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ โอ ซี ยังไม่หายไปนะฮะอยู่ที่ความเร็ว ความช้านะฮะของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะ โอ ซี ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็น Matic แล้วนะครับ วันนี้วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนะฮะถ้าทำไม่เป็นนะครับ ดูคลิปวิดีโอนะฮะซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆนะฮะท่านสามารถนะฮะทำธุรกรรมด้วยตนเองนะฮะได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับ